มัทฉะกับกาแฟใครมีคาเฟอีนมากกว่ากัน มัทฉะเขาจะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟค่ะ แต่เขาจะทำให้คุณตื่นตัวได้นานกว่ากาแฟ มัทฉะหนึ่งแก้วเนี่ยจะมีคาเฟอีนเฉลี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม ส่วนกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยจะมีคาเฟอีนเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม คาเฟอีนในกาแฟจะค่อนข้างสูงค่ะ เมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยคาเฟอีนจะขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน บางคนดื่มกาแฟเนี่ยถึงรู้สึกใจสั่น เพราะว่าเขาจะออกฤทธิ์เนี่ยทำให้เราตื่นตัว หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น พอหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมาง่วงแล้วก็โหยหากาแฟแก้วต่อไป ในขณะที่ปริมาณคาเฟอีนในมัทฉะชาเขียวเนี่ยจะมีน้อยกว่าค่ะ แต่มัทฉะเนี่ยเขาจะค่อยๆปล่อยคาเฟอีนออกมาช้าๆ ทำให้ใจไม่สั่น เลยทำให้การตื่นตัวเนี่ยหลังที่เรากินมัทฉะเนี่ยจะอยู่ได้นานถึง สี่ถึงหก ชั่วโมง หายง่วงได้นานกว่านั่นเองค่ะ โดยปริมาณคาเฟอีนที่แนะนำต่อวันนะคะ คือไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัมค่ะ มัทฉะ หนึ่ง ช้อนชาให้คาเฟอีนอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิกรัม สำหรับคนที่sensitive กับคาเฟอีนมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะลดผงมัทฉะลงได้ค่ะ แล้วก็ลดเพิ่มอัตราส่วนของของเหลวได้เพื่อให้ได้รสชาติตามชอบ นี่ก็เป็นข้อดีนะคะของการชงมัทฉะเองค่ะ ปรับได้ทั้งปริมาณคาเฟอีนแล้วก็รสชาติ แถมยังชงง่ายกว่าที่คิด สนใจมัทฉะชาเขียวเกรดพรีเมียม พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้เลยนะคะ